จะมาซื้อมะนาว <laughs> เขาเพิ่งมาเราก็รอได้ไม่เป็นไร เพราะว่าเคยซื้อร้านนี้ประจำไง เราซื้อร้านนี้ประจำแล้วเราต้องรอได้ มาตลาดมาหาซื้อกับข้าวนะคะ มาซื้อของตอนเช้าๆ มาเดินตลาดเดี๋ยวจะไปดูผลไม้ด้วย เพราะว่ามาตอนเช้าๆตลาดเขาก็ยังไม่เปิดเนาะ ตลาดเขาก็เพิ่งจะตั้งของ แล้วก็กว่าจะจัดเสร็จอีกเนาะ
เอ็มเอ็มเอามะนาวให้เจ๊สิบลูก
อ่ะลูกนิ่มๆนะตัวเอง อ่ะลูกแบบว่าให้มัน ลูกแบบน้ำเยอะๆอ่ะ ต้องนิ่มๆใช่ไหม อ่ะตัวเองอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ฮะ พักที่ไหนกัน
เดี๋ยวเจ้าของก่อนทาง
ฮะ
ฮะ
พักกันที่ไหน
อ๋อผมอยู่ชลบุรี
โอ้มาไกลเนาะ
มาซื้อของที่ชลบุรีเลยเช้าก็มาขาย
พูดถึงก็ไกลอยู่นะเนี่ย
วิ่งจะใกล้แล้วไง
ฮะ
วิ่งจะใกล้แล้ว
ใกล้อะไรอ่ะ โหตื่นแต่เช้าเลยอะเนาะ
ตีสี่
ทั้งหมดเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวฮะ
ห้าสิบ
สิบลูกนะ
จ้ะ
เอาใส่ในนี้ให้หน่อย เอาใส่ไปเลย เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เออ เออ ไม่ต้องแป๊บหรอก มี มีอยู่ตรงนี้ อ่ะตัวเอง
นอนเอาไก่ ไปแช่เด้อ
เวียนหัวเลย <laughs> มาเช้าเขาก็เพิ่งจะจัดของกันเนาะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ